หวัดดีครับ มารู้จักเคเบิลใต้น้ำกับน้องคอนเน็กกันครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีการสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินธุรกิจกว่า 90% ของโครงข่ายอินเทอร์เน็ตของโลก ล้วนแต่ส่งข้อมูลผ่านสายเคเบิลใต้น้ำ เรียกได้ว่าเคเบิลใต้น้ำเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงระบบสื่อสารของโลกใบนี้ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ได้วางรากฐานระบบสื่อสารมากว่าครึ่งศตวรรษ มุ่งพัฒนาและเสริมศักยภาพโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำในหลากหลายเส้นทาง โดยมีจุดเชื่อมต่อจากสถานีฐานทั้ง 7 แห่ง ทำให้ NT มีเคเบิลใต้น้ำระหว่างประเทศเชื่อมไปยังทุกทวีปทั่วโลก และนั่นทำให้ NT เป็นเจ้าของระบบเคเบิลใต้น้ำทั้งภายในและระหว่างประเทศกว่า 10 ระบบมากที่สุดของไทย แล้วรู้ไหมว่าเคเบิลใต้น้ำติดตั้งยังไง ลงทะเลตามน้องคอนเน็กมาเลย นี่คือหน้าตาของสายเคเบิลที่มีฉนวนหุ้มป้องกันหลายชั้น มีความทนต่อสภาพแวดล้อมใต้ท้องทะเล ก่อนติดตั้งเราจะทำการสำรวจพื้นที่เพื่อหลีกเลี่ยงแนวปะการัง หรือรบกวนชีวิตสัตว์น้ำในมหาสมุทร ได้พื้นที่ในการวางสายเคเบิลแล้วก็มาเตรียมพื้นที่ชายฝั่งเพื่อใช้เป็นแนววางสายเคเบิลบนบกซะก่อน ในส่วนของเรือลำใหญ่ที่ลอยลำอยู่กลางทะเล เราจะมาทำการปล่อยเครื่องจักรที่หน้าตาคล้ายคันไถ เพื่อทำหน้าที่ฝังสายเคเบิลลงพื้นทะเล ในระดับความลึกที่เหมาะสม แล้วถูกปกคลุมด้วยตะกอนหินใต้น้ำตามธรรมชาติ สายเคเบิลใต้น้ำจะมีอายุใช้งานมากกว่า 20 ปีเชียวละ แล้วสายเคเบิลมีโอกาสเสียหายไหมนะ ภัยคุกคามหลักต่อสายเคเบิลใต้น้ำก็คือ ผลกระทบจากเรือทอดสมอหรืออุปกรณ์จับสัตว์น้ำ เพื่อลดความเสี่ยงต่อความเสียหายของสายเคเบิล NT ได้ประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แจ้งให้ทราบถึงตำแหน่งแนวสายเคเบิลใต้น้ำ หากเข้าใกล้แนวสายเคเบิลดังกล่าว โปรดหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมทางทะเล ไม่ว่าจะเป็นการทอดสมอเรือ หรือการจับสัตว์น้ำ เว้นระยะห่างอย่างน้อย 500 เมตรจากแนวสายเคเบิล หรือว่าหากท่านบังเอิญไปเกี่ยวสายเคเบิลใต้น้ำขึ้นมาโดยไม่ได้เจตนา กรุณาอย่าตัดและทำลายสายเคเบิลนะครับ โปรดปล่อยสายเคเบิลลงสู่น้ำทะเลบริเวณเดิม และขอความร่วมมือผู้ที่มีกิจกรรมทางทะเล สแกน QR Code เพื่อเข้าถึงพื้นที่แนวสายเคเบิลใต้น้ำในประเทศไทย ได้ที่หน้าจอนี้เลยครับ แม้วิวัฒนาการจะก้าวไปไกลแค่ไหน NT ยังคงเดินหน้าต่อยอดระบบโครงข่ายเคเบิลใต้น้ำให้ก้าวไปถึงก่อนเสมอ และไม่เคยหยุดที่จะส่งมอบประสบการณ์การสื่อสารที่ดีที่สุดให้กับคนไทย เพราะเชื่อว่าการสื่อสารคือส่วนสำคัญที่ทำให้ทุกคนรับรู้ข้อมูลข่าวสารได้เร็วขึ้น และสื่อสารกับคนทั้งโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ